ผมมาเฉลยครับ อี พี นี้สาแนกัน เอฟ ซี เขาถล่มทลายมาแล้วเกินว่าทำไมอีโบะยิงแล้วนิ่มจังทำไมอีโบะยิงแล้วไม่มี recoil ทำไมอีโบะยิงแล้วรู้สึกเหมือนเอาดินปืนออกนี่ หยุดดราม่า ผมให้ดูก่อน อ่าที่พี่ปืนยิงอ่ะคือลูกซาร่าแล้วก็ที่ผมยิงอ่ะคือลูกนี้ฟ้าบ นี่ช่างภาพแพนครับมาเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นนะนี่ดูครับมันไม่มีการได้เอาดินปืนออกอะไรทั้งสิ้นฮะดูฮะ ทุกอย่างปิดหมด นี่มันคือลูกยี่ห้อนี้ นี่แบบนี้ ไม่โฆษณาให้เยอะ ซื้อมาแพงด้วย ครับ ผมก็เลยต้องไปเดือดร้อนครับพี่ปืน ไปเอาปืนมาเมื่อวานพี่ปืนเอาปืนมาฝากไว้ให้ ฟับ ดูเขาเก็บเขาเก็บปืนดีมากเลยนะอันนี้เรียวๆยาวๆเลย ดูก่อนว่าเอาป สี่มาปะ ทุกครั้งนะครับปืนอ่าเขาเอาป สี่มาให้ เดี๋ยว บ่ายๆพี่ปืนมารับปืนกลับแหละเมื่อวานตอนเย็นเอามาให้รีบ รีบกลับ ดูเขาเขาเก็บปืนดีมากเลย ผมก็ต้องเก็บให้ดีอย่างนี้ฟับ นี่ หยุดดราม่าหยุดดราม่า โอ้โห ดูเดี๋ยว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  อือหือ อือหือ นี่ยังไม่ออกว่ะ อออกแล้วนี่ ใส่ให้ดูสดๆเลย ฟับ ผมกำลังลังเลว่าผมจะเอาที่อุดหูแต่แม่งคงไม่ดังมากอ่ะ นี่นะดูลูกนะ ฟับ นี่ อย่างนี้
ทิชชู่พี่
ทิชชู่โอ้ยลืมลืม ฟับนี่ ที่มันไม่มี recoil อ่ะนี่สภาพแบบนี้ครับมานี่มานี่ นี่ผมยิงกับเป้าระยะประมาณห้าเมตร แล้ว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 ดูกลุ่มกระสุนมันนะ ดังดีเหลือเกิน โอ้ โหอยากให้เห็นตอนปอกออก กลุ่มเป็นไงพี่
ถ้าเป็นคนก็เรียบร้อยครับ
เออนี่อยู่ครบนะอันนี้ผมยิงห้าเมตรนะมีกี่ลูกวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้หมอน
นั้นนี้ไม่เกี่ยวครับนั้นนี้คือลูกเก้าครับนี่เข้านี่ครับ
อ๋อ อ๋อไงเอาเอาเลย ไอ้เดี๋ยวลูกเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้หมอน หมอนมันเข้าอย่างคมเลย นี่ เฉลยไม่ใช่ลูกเสก ไม่ใช่ลูกอดินออกนะฮะแต่เป็นลูกแบบนี้ ฟับ โคตรสวยเลยต้องไปล้างใช้เขาอีก
เสร็จยังครับ ขอขายของแป๊บนึงครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้ครับ อ๋อนี่ครับโฟกัสโฟกัสด้วยครับแต่โฟกัสด้วยอันนี้เป็นซองซองปืนจากสปอนเซอร์ครับ นี่ครับซองไข่เด็กจากหมีน้อยร้อยปืนครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยครับช่องหมีน้อยร้อยปืน Facebook หมีน้อยร้อยปืนครับ เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ หายสงสัยนะไม่ดราม่านะ นี่ ของจริง ไป